ในการประชุมสุดยอด BRICS ที่เมืองคาซานของรัสเซียนะครับมีการประกาศออกมาในการเพิ่มแล้วก็ขยายขอบเขตสมาชิกของกลุ่ม BRICS อีก 13 ประเทศด้วยกันหนึ่งในจำนวนนั้นมีประเทศไทยรวมอยู่ด้วยครับและประเทศในแถบอาเซียนอย่างมาเลเซียเวียดนามก็ถูกรวมอยู่ใน 13 ประเทศนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ 13 ประเทศที่ถูกขยายออกมาให้เป็นสมาชิกของกลุ่ม BRICS นอกเหนือไปจากไทยแล้วก็ยังมีอีกหลายประเทศนะครับแอลจีเรียเบลารุสโบลิเวียคิวบาอินโดนีเซียคาซัคสถานมาเลเซียไนจีเรียตุรกีอูกันดาอุซเบกิสถานและก็เวียดนามถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้เป็นสมาชิกเต็มตัวแต่ว่าการเข้าร่วมเป็นพันธมิตรก็จะมีข้อดีมีประโยชน์เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายการค้าการลงทุนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ทางวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีของรัสเซียบอกนะครับว่าการขยายขอบเขตของกลุ่ม BRICS ออกไปในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นบทบาทใหม่และก็จะทำให้มีการร่วมมือกันสร้างระเบียบของโลกแล้วก็มีตัวแทนมากขึ้นเป็นการตอกย้ำว่ากลุ่ม BRICS เองต้องการสลายขั้วครับอยากให้การรวมตัวกันนั้นมีประเทศไม่ใช่เฉพาะชาติตะวันตกเท่านั้นแต่ให้ครอบคลุมไปในทุกๆภูมิภาคด้วยอันนี้ก็ต้องบอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งความพยายามของกลุ่ม BRICS ในการขยายอิทธิพลออกไปให้ไกลไปจากสมาชิกเดิมซึ่งมี 5 ชาติก็คือบราซิลรัสเซียอินเดียจีนและก็แอฟริกาใต้นะครับอันนี้ก็เป็นการตอบสนองต่อความต้องการแล้วก็นอกเหนือถือเป็นทางเลือกที่จะอยู่นอกเหนือทางเลือกที่มีอยู่แล้วซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นองค์กรที่ถูกควบคุมโดยชาติตะวันตกอย่างเช่นกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF นะครับซึ่งก็น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งว่าเมื่อประเทศสมาชิกมีการขยายออกไปมากขึ้นไปแล้วเนี่ยกลุ่ม BRICS ก็จะกลายเป็นผู้เล่นกลุ่มสำคัญที่มีความน่าเกรงขามและก็หลายๆชาติหลายๆกลุ่มหลายๆกลุ่มเขตเศรษฐกิจคงต้องหันจับตามองกลุ่ม BRICS มากขึ้นไปกว่าเดิมครับ